สวัสดีค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ จะเป็นการแนะนำการคำนวณต้นทุนการผลิตแบบง่าย by aj.jirapa ค่ะ สำหรับความสำคัญของเนื้อหาในคลิปนี้นะคะ ต้นทุนการผลิตถือเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญสำหรับผู้ประกอบการที่จะทำให้สามารถเข้าใจถึงผลกำไรของธุรกิจ ตัวชี้วัดต้นทุนการผลิตนี้ สามารถใช้เป็นข้อมูลในการพิจารณากำหนดหรือปรับราคาขายของผลิตภัณฑ์ หรือช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถบริหารวางแผนในการลดค่าใช้จ่ายในการผลิต รวมถึงใช้เป็นข้อมูลพื้นฐาน ในการคำนวณตัวชี้วัดสำคัญอื่น ๆ ได้อีกด้วย ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับต้นทุนการผลิตว่าต้นทุนการผลิตคืออะไร สำหรับต้นทุนการผลิตเป็นหน่วยวัดทางการเงินที่แสดงถึงจำนวนเงินทั้งหมดที่ใช้ไปกับการผลิตในช่วงระยะเวลาหนึ่ง กล่าวได้ว่าต้นทุนการผลิตคือต้นทุนที่ใช้ไปในการผลิตสินค้าหรือผลิตภัณฑ์นั่นเอง ดังนั้นการคำนวณต้นทุนการผลิตอย่างแม่นยำจึงเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ประกอบการ เพราะจะทำให้เข้าใจผลกำไรของธุรกิจที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น สำหรับความสำคัญของการคำนวณต้นทุนการผลิต การพิจารณาต้นทุนการผลิต จะช่วยให้ผู้ประกอบการวางแผนบริหารต้นทุน และสามารถทำให้ประหยัดต้นทุนได้มากยิ่งขึ้น โดยสามารถสรุปความสำคัญของต้นทุนการผลิตได้ดังนี้ค่ะ การนำต้นทุนการผลิตเปรียบเทียบกับรายได้ จะช่วยให้สามารถทราบถึงผลกำไร หากผลกำไรต่ำกว่าที่คาดไว้ ก็สามารถวางแผนในการกำหนดราคาขาย หรือวางกลยุทธ์ในการลดต้นทุนได้ค่ะ การวิเคราะห์ต้นทุนการผลิต ช่วยให้กิจการเห็นว่ามีค่าใช้จ่ายรายใดที่สูงกว่าที่คาดไว้บ้าง รวมถึงหากมีการติดตามค่าใช้จ่ายการผลิตอย่างใกล้ชิด จะช่วยให้เห็นโอกาสในการลดของเสียและการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตของธุรกิจได้ค่ะ สำหรับการคำนวณต้นทุนการผลิต ในการคำนวณต้นทุนการผลิต จะประกอบไปด้วยองค์ประกอบ 3 ประการ ได้แก่ วัตถุดิบทางตรง แรงงานทางตรง ค่าใช้จ่ายในการผลิต ในการคำนวณต้นทุนการผลิตเป็นการเอาองค์ประกอบทั้งหมดนี้มารวมกัน และสามารถเขียนเป็นสมการอย่างง่ายได้ดังนี้ค่ะ ต้นทุนการผลิต เท่ากับวัตถุดิบทางตรง บวกกับแรงงานทางตรง และค่าใช้จ่ายในการผลิต เรามาทำความเข้าใจวัตถุดิบทางตรง วัตถุดิบทางตรงคือวัตถุดิบที่จำเป็นต่อการผลิต และจะต้องเป็นรายการที่สามารถวัดได้ ในทางกลับกันวัตถุดิบทางอ้อม เป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตสินค้าหลัก หลายประเภท และใช้ในปริมาณที่ไม่สำคัญ วัตถุดิบทางอ้อมจึงถูกรวมอยู่ในค่าใช้จ่ายการผลิต ตัวอย่างเช่น การผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้ ไม้จะถูกจัดเป็นวัตถุดิบทางตรงที่ใช้ในการผลิต ในขณะที่กาวหรือกระดาษทรายจะถือเป็นวัตถุดิบทางอ้อม และถูกรวมอยู่ในประเภทค่าใช้จ่ายการผลิตค่ะ วัตถุดิบทางตรงที่ใช้ไป สามารถคำนวณได้โดยการรวมวัตถุดิบทางตรงที่ซื้อมากับวัตถุดิบทางตรงที่มีอยู่ในสต็อก และนำไปหักจากวัตถุดิบทางตรงที่มีอยู่ในสต็อกหลังสิ้นสุดการผลิต สามารถเขียนเป็นสมการอย่างง่ายได้ดังนี้ค่ะ วัตถุดิบทางตรงที่ใช้ เท่ากับวัตถุดิบทางตรงที่มีอยู่ในสต็อกก่อนทำการผลิต รวมกับวัตถุดิบที่ซื้อมาเพิ่ม หักวัตถุดิบที่มีอยู่ในสต็อกภายหลังการผลิตค่ะ สำหรับแรงงานทางตรง แรงงานทางตรงมีลักษณะเหมือนกับวัตถุดิบทางตรง โดยแรงงานทางตรงเป็นแรงงานที่ใช้ในการแปรรูปวัตถุดิบให้เป็นสินค้าสำเร็จรูป หรือพนักงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับการผลิต เช่น พนักงานสายการผลิต ช่างฝีมือ ผู้ควบคุมเครื่องจักรเป็นต้นค่ะ พนักงานที่ไม่ได้รับผิดชอบในการผลิต เช่น ฝ่ายบริหาร ฝ่ายบัญชี ฝ่ายบำรุงรักษา ฝ่ายทำความสะอาด ไม่ถือเป็นแรงงานทางตรง จะถือเป็นต้นทุนแรงงานทางอ้อมของกระบวนการผลิต และจะถูกจัดรวมอยู่ในประเภทค่าใช้จ่ายในการผลิตค่ะ สำหรับค่าใช้จ่ายในการผลิต ถือเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการผลิต แต่ไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการผลิต ตัวอย่างเช่น ค่าประกันภัย ค่าสาธารณูปโภค เช่น ค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาที่ใช้หรือเกี่ยวข้องในการผลิต วัตถุดิบทางอ้อมที่ใช้ในการผลิต หรือแรงงานทางอ้อมที่เกี่ยวข้องกับการผลิต เช่น หัวหน้างานและผู้จัดการฝ่ายผลิต เจ้าหน้าที่ควบคุมคุณภาพ พนักงานทำความสะอาด โรงงานเป็นต้น ค่าบำรุงรักษา ค่าเสื่อมราคา และค่าซ่อมแซมเครื่องจักรในการผลิต นอกจากนี้เรามาทำความรู้จักต้นทุนอีก2ลักษณะ ได้แก่ ต้นทุนผันแปร ต้นทุนผันแปรคือต้นทุนที่ผันแปรตามจำนวนหน่วยที่ผลิตหรือขาย เช่น วัตถุดิบทางตรง ค่าแรงทางตรง และค่าใช้จ่ายในการผลิต สำหรับต้นทุนคงที่ คือต้นทุนที่เกิดขึ้นไม่ว่ากิจการจะได้ขายสินค้าหรือไม่ ต้นทุนนี้จะไม่เปลี่ยนแปลงตามจำนวนหน่วยที่ผลิตหรือขาย เช่น เงินเดือนพนักงานหน้าร้าน ค่าเช่าร้าน ค่าเสื่อมราคา ค่าประกันภัยเป็นต้น ดังนั้นต้นทุนการผลิตจะประกอบไปด้วย วัตถุดิบทางตรง บวกค่าแรงทางตรง บวกค่าใช้จ่ายในการผลิต ซึ่ง 3 รายการนี้เป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนการผลิตเท่านั้น หากเราต้องการคำนวณต้นทุนรวมของสินค้า เราจำเป็นต้องนำค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารมารวมด้วย เช่น เงินเดือน ค่าคอมมิชชั่นพนักงานขาย ค่าแรงพนักงานขายหน้าร้าน ค่าการตลาด ค่าโฆษณาแผ่นพับ ค่าเช่าสำนักงาน ค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปา ค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำมันรถ ค่าดอกเบี้ย ค่าเช่ารถ ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด เพื่อเป็นการคำนวณต้นทุนให้ใกล้เคียงความเป็นจริง และหากการคำนวณแค่วัตถุดิบทางตรง ค่าแรงทางตรง และค่าใช้จ่ายในการผลิต ก็อาจทำให้เราคิดต้นทุนสินค้าที่น้อยกว่าความเป็นจริง และมีผลทำให้ตั้งราคาขายที่ต่ำไป และอาจทำให้กิจการประสบผลขาดทุนได้ค่ะ เราลองมาฝึกคำนวณต้นทุนการผลิตแบบง่าย กิจการร้านคุณดอกมะลิ ผู้ประกอบการดำเนินธุรกิจผลิตและขายกล้วยตากค่ะ โดยข้อมูลของกิจการร้านคุณดอกมะลิมีดังนี้ค่ะ ผู้ประกอบการร้านคุณดอกมะลิผลิตและขายส่งกล้วยตากในราคากล่องละ 20 บาท มีรายได้จากการขายเดือนละ 600 บาท หรือจำนวนเงิน 12,000 บาท คุณดอกมะลิมีการบันทึกค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในเดือนมกราคม 2568 ดังนี้ค่ะ ค่าวัตถุดิบทางตรง เช่น ซื้อกล้วยน้ำว้า น้ำตาลทราย น้ำผึ้ง ซื้อกล่องพลาสติก ค่าวัตถุดิบทางตรงรวมทั้งหมด 3,820 บาทค่ะ สำหรับค่าแรงทางตรง ประกอบด้วย ค่าแรงที่จ่ายให้พี่น้อย โดยค่าแรงทางตรงทั้งหมดในเดือนมกราทั้งหมดรวม 2,000 บาทค่ะ สำหรับค่าใช้จ่ายในการผลิต เช่น ซื้อสกอตเทป ถุงพลาสติก ค่ารถ ค่าใช้จ่ายรวม ค่าใช้จ่ายในการผลิตรวมทั้งหมด 740 บาท สำหรับค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร เช่น ค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปา โดยค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารรวมทั้งหมด 650 บาทค่ะ โดยรายได้จากการขายกล้วยตากในเดือนมกราทั้งหมด 12,000 บาทค่ะ การคำนวณต้นทุนการผลิตและต้นทุนการผลิตต่อหน่วย จากข้อมูลข้างต้น เราสามารถคำนวณต้นทุนการผลิตของกล้วยตากได้ดังนี้ค่ะ ต้นทุนการผลิตคำนวณได้จากนำวัตถุดิบทางตรง บวกค่าแรงทางตรง และค่าใช้จ่ายในการผลิต ซึ่งค่าวัตถุดิบทางตรงมีจำนวน 3,820 บาท ค่าแรงทางตรง 2,000 บาท และค่าใช้จ่ายในการผลิต 740 บาท 3 ตัวนี้รวมกันเท่ากับ 6,560 บาทค่ะ ในการคำนวณต้นทุนการผลิตต่อหน่วย เรานำผลรวมของวัตถุดิบทางตรง ค่าแรงทางตรง และค่าใช้จ่ายในการผลิต คือจำนวน 6,560 บาท หารด้วยจำนวนหน่วยที่ผลิตได้คือ 600 เราจะได้ต้นทุนการผลิตต่อหน่วยเท่ากับ 10 บาท 93 สตางค์ต่อกล่องค่ะ หากคุณดอกมะลิต้องการทราบถึงต้นทุนรวมของสินค้า จึงจำเป็นต้องนำค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารมารวมด้วยค่ะ ดังนั้นการคำนวณต้นทุนทั้งหมด คือนำต้นทุนรวม 6,560 บาท รวมกับค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารจำนวน 650 บาท รวมต้นทุนทั้งจำนวนเท่ากับ 7,210 บาท หากเราต้องการต้นทุนรวมต่อหน่วยของสินค้า ต้องเอาจำนวนหน่วยสินค้าที่ผลิตได้ คือ 600 บาทมาหาร จะได้ต้นทุนรวมต่อหน่วยของสินค้าเท่ากับ 7,210 บาท หารด้วย 600 เท่ากับ 12 บาท 2 สตางค์ค่ะ จากการคำนวณแบบง่ายๆนี้ทำให้คุณดอกมะลิทราบว่าหากขายได้เดือนละ 600 กล่อง จะมีต้นทุนสินค้า 12 บาท 2 สตางค์และมีต้นทุนการผลิต 10 บาท 93 สตางค์ การที่ตั้งราคาขายไว้ 20 บาท ต่อกล่องจึงทำให้ได้กำไรกล่องละ 8 บาท มีกำไรต่อเดือนประมาณ 4,800 บาทค่ะ สำหรับ การคำนวณต้นทุนการผลิตอย่างง่าย หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟัง และขอบคุณสำหรับการติดตาม และหวังว่าจะติดตามในคลิปต่อๆไปนะคะ